เสียงจะแจ้วแว่วหวานน้ำตาลหยดย้อยมาทำแป้งโทสต์แต่เช้าเลยจ้าวันนี้ นี่จ้าเราเอาแป้ง แบบนี้นะคะ มาทำแบบนี้อังใส่ไฟ ทีนี้ก็อังเสร็จแล้ว ก็เอาไข่ ตีไข่ อันนี้คืออาหารเช้าค่ะ ตีไข่ใส่ลงไปเลย อันนี้ไข่3ฟองค่ะ แล้วแต่เราจะใส่2ฟอง3ฟอง แต่3ฟองนี่จะพอดี นี่จ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ไข่เขาก็จะทั่ว กับแผ่นแป้ง แบบนี้ให้ทั่วแผ่นแป้ง นี่จ้ะ ให้เขาเคลือบแผ่นแป้งไว้ ประมาณนี้นะคะ นี่ ทำอาหารเช้าในแบบครัวสาวผู้ไทย ก็ให้แป๊บหนึ่งค่ะ ให้ความร้อน เขาขึ้นมานิดหน่อย ใช้เวลานิดนึงค่ะ ก็ใส่แค่ต้นหอมซอย แล้วก็ชีส แล้วก็มายองเนสแค่นั้นเอง แป้งนี่จ้ะ แป้งนาน แป้งโทสต์ แป้งนี้ทำอะไรก็อร่อย สาวผู้ไทยชอบทาน เพราะว่าเคยไปอยู่เมืองแขกมาก่อน จะทานบ่อยจ้ะ แป้งนี้อร่อย เขาจะใส่ข้างในเป็น เหมือน เป็นแรม เป็น เนื้อหมู เนื้อ แบบนี้ใส่ข้างใน แล้วก็ใส่ผักต่างๆ สลัดต่างๆ ใส่พริก ใส่ทุกอย่างได้ที่เราชอบทาน เป็นประมาณนี้ ใส่ละบาด คือเป็น นี่ ประมาณนี้นะคะ เราพลิกกลับได้ พลิกกลับด้านได้ <laughs> เราพลิกกลับ เพราะอยากให้ไข่เขาสุกโดนไฟ นะ สามารถพลิกกลับได้ พลิกกลับมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราอยากให้ไข่อยู่ข้างนอก เราก็สามารถทำหน้าทางนี้ได้ ถ้าเราต้องการ ไข่ ที่อยู่ข้างใน แป้ง เราก็สามารถพลิกกลับได้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะทำให้ดู อันนี้เดี๋ยวแผ่นนี้จะมีแผ่นที่2เดี๋ยวสาวผู้ไทยทำให้ดูนะคะ อันนี้แผ่นนี้ โอเค แผ่นนี้แผ่นแรกสาวผู้ไทยจะทำแบบนี้ให้ดูก่อน จะเอาไข่ไว้ข้างนอก แล้วก็ใส่ชีสลงไป อันนี้คือชีสนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ แต่สาวผู้ไทยนี่มักหลาย ชีสลงไป คุณชายไม่เท่าไหร่ แล้วก็โรยผัก นี่จ้ะ อันนี้คือต้นหอม ต้นหอมหลายวันแล้วค่ะนี่ <laughs> ใช้ให้หมด แบบนี้แล้วนะคะ ใส่แค่นี้ แล้วก็อันนี้คือมายองเนส มายองเนสใส่เข้าไป จะออกหวานเปรี้ยวๆ นี่ใส่ลงไป ใส่มายองเนสแซ่บหลาย มายองเนสจะออกหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำแบบนี้เสร็จแล้ว ไข่สุกแล้วค่ะ ได้ที่แล้ว แล้วก็พับ นี่ค่ะ นี่อันนี้คือไข่อยู่ข้างนอก จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าไข่อยู่ข้างนอก นี่ไข่อยู่ข้างนอกนะคะ ให้ดู นี่ไข่ อันนี้แบบไข่อยู่ข้างนอก นี่จ้ะ แบบนี้เห็นไหมคะ นี่คือไข่อยู่ข้างนอก มานี่สุกแล้วได้แล้วค่ะเนี่ย ถ้าเราจะเอาเกรียมเยอะก็ <coughs> เป็นไรได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็เอาไปตัก เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าก็จะแผ่นเบ้อเร่อเลยค่ะ แป้งถั่วนี่จะมีแผ่นเล็กแผ่นใหญ่มีหมดจ้ะ แบบนี้อร่อย เดี๋ยวมาดูแผ่นที่สอง มาดูแผ่นที่สองจ้ะ ไม่ต้องใส่นี่แผ่นที่สอง ปึ๊บลงไปเลยค่ะ แผ่นที่สองจะใช้ สาวเราจะไม่ตีไข่ก็ดูนะ แผ่นที่สองเป็นยังไง แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้แผ่นใหญ่ค่ะ สาวไทยซื้อแผ่นนี้แผ่นใหญ่ มันจะมีแผ่นเล็กแล้วก็ใหญ่กว่านี้อีกค่ะ
Om vi blir ihop med.
ไหนไหนเอ็นเตอร์โน
Jävlar.
เนี่ย เล็ด
Då man kommer hem.
ก็ดูเล็ดอันนี้เห็นไหม
Nej.
แบบนี้นะคะ นี่แผ่นที่สองนี่จะทำอีกแบบนี้ แบบนี้ ให้แป้งเขาอ่อนตัวลงนิดหน่อย แบบนี้ ก็ กลับด้านได้ แบบนี้ สุกเร็ว แล้วก็ทีนี้ก็ จะตีไข่ลง สาวผู้ไทยจะ ใส่ไข่แบบ แผ่นนี้จะใส่ไข่ไม่ตี จะใส่ไข่เป็น รูปแบบนี้เลย ใส่แบบนี้เลยค่ะ ระวังอย่าเอาเปลือกไข่ลงไปด้วย <laughs> ใส่ลงไป3ลูก 3ฟองเลยค่ะ นี่ ใส่แบบนี้ <coughs> จะแตกไม่แตกก็ไม่เป็นไร แบบนี้นะคะ เราสามารถพลิกกลับได้ ใช้เวลานิดนึง จะช้านิดนึง ถ้าแบบนี้จะใช้เวลา แบบนี้จะ เดี๋ยวตีนี้หน่อยไม่เป็นไร ตีไข่ให้แตกนิดนึง ไม่เป็นไร ตีได้ ประมาณนี้ ตีได้ มานี้ค่ะ เราสามารถเอาไข่มาตีตรงนี้ได้ นี่จ้ะ ตีออกนิดนึงก็ได้ ประมาณนี้ อาหารเช้า ครัวไหนก็ทำได้นะคะ เด็กๆทานอร่อย ผู้ใหญ่ทานดี <laughs> ประมาณนี้ นะคะ วันนี้สาวผู้ไทยจะพลิกให้ดู พลิกแล้วไข่มันก็จะไปอยู่ข้างใน ไข่จะไปอยู่อย่างนี้ พลิกให้ไข่สุกค่ะ พลิกได้ไม่เป็นไร เพราะว่าแป้งนานเขาไม่หักไม่แตก เราพลิกเพราะต้องการให้ไข่สุกนั่นเอง เราสามารถทำได้ประมาณนี้นะคะ ไข่เขาจะไปอยู่ทางไหนก็แล้วแต่เขาค่ะ <laughs> เอาที่เขาอยากไป <coughs> จะให้ไข่สุกแบบนิดนึงอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ แล้วก็พลิกกลับ นี่ ประมาณนี้ พอดีค่ะ ประมาณนี้ อันนี้จะให้ไข่เขาอยู่ อย่างนี้ ไปอยู่ ให้ไข่เขาอยู่ โอเค ทีนี้เราก็ใส่ชีสลงไปเลย เพราะว่าอันนี้จะเอาไข่อยู่ข้างใน ใส่ชีสลงไป เรียงชีสลงไปเลย เรียงลงไป เรียงลงไป นี่ก็ต้นหอมใส่ลงไป ไป โอเค ก็ใส่เหมือนกันจ้ะ ใส่มายองเนส แต่อันนี้จะเป็นไข่อยู่ข้างในแป้ง ใส่ลงไปเลยค่ะ มายองเนส ใส่เยอะก็อร่อย เค็มๆดี เค็มๆ เปรี้ยวๆ อ๋อ <laughs> ขั้นเขียว ใส่แบบนี้ ตรงนี้ก็พลิกกลับลงไป แบบนี้ลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว แบบนี้ลงไป พลิกกลับลงไป เสร็จแล้ว แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวทีเนี้ยสาวผู้ไทยจะพาตัด ค่ะแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นี่เสร็จแล้วค่ะตัดได้เลย
Finish this first.
ตัดลงไป เดี๋ยวเขา ตัด นี้ นี่ค่ะเราสามารถตัดได้ เราตัด แบบนี้ได้ ตัดได้สามทางตัดได้ ก็มาตัดนี่ค่ะ แบบนี้ได้เลย นี่จ้าแล้วก็ได้ เสร็จแล้วอาหารเช้า ทานได้ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์